มาเที่ยวดงหลวงเที่ยวงานบรูไฮ ขอเชิญ มา น้องแคนกับผู้ไทยขอเชิญท่านไปเที่ยวดูพระบารมีเชิดชูผู้คนรับรู้ว่าเลิศล้ำฝั่งแดงเป็นอัญมณี มีแหล่งวัฒนธรรมสะพานแขวนช่วยจำบารมีเลิศล้ำน้องหมู กกตูมเพชรภูไทยขอเชิญท่านไปสุดท้ายสามแวแก่งนางหน้าแลแม้อยู่ไกลเชียร์ได้เลยดูเป็นแรงธรรมะสมเด็จพระท่านคอยดูห้วยเหลาน้ำตกระรูขอเชิญมาดูดงรวงกลอง ยาว เอามาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่ามาเที่ยวดงหลวงเที่ยวงานบรูไฮ ขอเชิญ มา เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้บทธรรมดานะครับอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับแม่
ครับ ผู้ใดสีอดได้ก็ สวดๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากมายนะครับฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
งานบรูไฮอ้ายถือถิ่มนะครับ จะออกทาง YouTube ช่อง
อาช่องมิวสิกเฮ็ดเอาสุขนะครับ
นะครับ
ทำเพลงเพื่อความสุข
อ่า ครับผม
ครับผมอ่ะ
ถูกต้องนะครับ
ฝากติดตามช่อง
ฝากติดตามช่องของน้องมิวสิกด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
อ่า นะครับอีกเร็วๆนี้นะครับไม่เกิน สองสาม วันนะครับตอนนี้กำลังทำ
ได้ฟังแน่นอน
แน่นอนนะครับอ่าลองมาฟัง
นะครับ วันนี้มาร้องสดๆครับผมขอบคุณครับ
สดๆนะครับ เป็นที่แรกนะครับครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกหากระออกไม่อัดเซ็ต
อ่านะครับ แมนนะครับให้เกียรติงานบรูไฮกันแล้วกันนะครับ
ครับผมอ่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ทันพอดีเนาะ